เอ้ย หัวแทบแตกเลยว้าว
เฮ้ย เมาค้างกันเห็นๆเลยนะคะเนี่ย
อย่า
อย่า เอ้าแล้วสตราฟล่ะ
เพราะโดนงานแข่งเมื่อวานกระตุ้นเข้าเลยออกไปฝึกแต่เช้ามืดหรือเปล่าอ่ะ
อ๋อ
สายแล้วสายแล้ว คืนนี้จะจัดปาร์ตี้วันเกิดให้ฮินะกันใช่ไหมถ้างานเลิกแล้วจะรีบกลับมานะ ช่วยเตรียมงานกันหน่อยแล้วกันนะ
ไปดีมาดีนะคะ master
きらめくよ歌声は endless あなただけに捧ぐ永遠の誓い揺らめくシルエット同じように見えるかなあなたと輝こう Install Dream 時計の針にぶら下がりそっと時を進めようあなたが悲しい時はこの小さな腕思い切り広げ包むよ羽ばたけ歌声は endless あなたの姿浮かべたならプログラムされてないこの胸のざわめきを一緒に飛び立とう Install Dream
ตอนอย่าพูดชนะว่าลาก่อน
ตื่นแล้วงั้นเหรอโรซา จากวันนี้ไปเธอคือโรซา และที่นี่คือบ้านของเธอไงล่ะ อิริส เขียน serial number ใหม่ทับของเก่าด้วย ถ้ามีปัญหาขึ้นมาจะวุ่นวายทีหลัง
ค่ะ master
<laughs> โอ้โอ มีแผลอยู่ตรงนี้ด้วยแฮะ
จะให้ช่วยซ่อมแซมด้วยไหมคะ
<laughs> ไม่ต้องหรอก เดี๋ยวคืนนี้ฉันน่ะ จะจัดการเอง แล้วเธอจะเรียมเรเรรายไปทั่วทั้งตัวเลยนะโรซ่า
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็จะขอเริ่มงานปาร์ตี้ฉลองวันเกิดฮินะณบัดนี้ อ้าว
Happy birthday จ้าฮินะ
อย่ามาเรียกฉันด้วยชื่อนะนะ อ้าวจังหวะนี้เลเน่ก็ดึงบอลอวยพรเลย
ค่ะ1 2 3
โอ้ยเดี๋ยวสิทำอะไรของเธอเนี่ยเลเน่ตรงนี้มันจังหวะสำคัญนะรู้ไหม
ค่ะขอโทษนะคะไอเนส
เอาหลังจากนี้ก็ให้ดื่มด่ำกับภาพถ่ายแห่งความทรงจำสักพักนะ แอนเตรียมภาพถ่ายไว้พร้อมหรือยังอะ
ไม่มีพลาดอยู่แล้ว
ไหนเอามาดูหน่อยสิ
เออ
โอ้ยจะได้มั่นใจว่าไม่มีภาพประหลาดประหลาดปนมา ภาพนี้หน้าตาเราพิลึกชะมัดเลยแถมทำตาเปลือยอีกต่างหากอ่ะ
แต่ว่าสตราฟในภาพนี้ถูกถ่ายออกมาน่ารักมากเลยนะคะ
หน้าตาไอเนสจะเป็นยังไงนั่นไม่ใช่ประเด็นค่ะ
มันจะไม่ใช่ประเด็นได้ยังไงกันหรอ
ก็นะคะนางเอกของงานเนี้ยก็คือคุณสตาฟนี่นา
เฮ้ยมันก็อาจจะใช่อยู่แล้ว
แล้วไม่มีรูปฉันบ้างเหรอ
กลับมาแล้ว
เอ๊ะสตราฟยังไม่กลับมาเลย
จริงๆด้วยล่ะค่ะ
ไม่ใช่ว่าไปซ่อนอยู่ที่ไหนหรอกเหรอ
ฮินะเธอไปซ่อนอยู่ที่ไหนเนี่ย
ไม่มีเสียงตอบด้วยล่ะค่ะ
สตราฟ
อยู่นั่นเองเหรอ
Happy birthday เราขอเป็นเพื่อนด้วยคนเซ
นี่พวกเธอเองเหรอ
อย่าพูดว่าพวกเธอเองเหรอสิ
ให้พวกเราซดเยลลี่ไนโตรด้วยซะดีๆ กำลังแท้อะไรอยู่เหรอคะ เอ้ย นี่มัน
อะไรเหรออะไร
เก็บข้อมูลไม่ผ่าน แปลว่ามาสเตอร์ส่งข้อมูลของสตราฟให้เขาประเมินงั้นเหรอ
หรือว่าฮินะจะเห็นจดหมายนี้เข้า
อาการก็เลยแปลกๆตั้งแต่เมื่อวานนี้สินะคะ
อย่าบอกนะว่าหนีออกจากบ้าน
แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะคะ ลองดูจ่าหน้าดีๆสิ
ชื่อมาสเตอร์ไงมีอะไรแปลกเหรอ
ก็จ่าหน้าถึงมาสเตอร์นี่คะ
ยังจำได้ไหมคะ มาสเตอร์เคยบอกไว้ไม่ใช่เหรอ ว่าคนที่ส่งผลประเมินไปก็คือคุณพ่อของมาสเตอร์นะคะ
เอ๋ พ่อรับเขามาดูแลงั้นเหรอ
อ๋อจริงด้วย
ถ้าหากเป็นแบบนั้นก็น่าจะส่งจดหมายให้คุณพ่อของมาสเตอร์มากกว่าที่จะเป็นทางนี้
งั้นจดหมายนี่ก็เป็นของปลอมสิ
แล้วใครกันล่ะที่ทำเรื่องแบบนี้น่ะ สตราฟหายไปงั้นเหรอ
จะว่าไปกลางดึกเมื่อคืนนี้ เราสองคนเห็นว่าเธอจะไปไหนกับชินกิรุ่นวารอนน่าก็ไม่รู้สิ
โอ้
รุ่นวาโรน่าเหรอ ชินกิที่มาคุยกับฮินะหลังจบงานแข่งสินะ
ถ้าหากใช่ ก็ชรอยว่าจะยุ่งแล้วละสิ บางทียายนั่นอาจจะเป็นชินกิที่ชื่ออีริสก็ได้ มี master ชื่อจินโด เป็นนักสะสมชินกิชื่อดัง
นักสะสมชินกิเหรอ
ดูเหมือนจะชอบเอาเงินทุ่มเพื่อซื้อชินกิจำนวนมหาศาลมาเก็บสะสมน่ะนะ และที่สำคัญเป็น master ของแชมเปี้ยนอย่างวิกตอเรียด้วยนะ
รู้สึกน่ารังเกียจยังไงไม่รู้ล่ะค่ะ
ใช่ น่ารังเกียจสิ้นดี แถมลือกันว่าถ้ามีชินกิที่ซื้อไม่ได้ ก็จะขโมยมาครอบครองเอาซะดื้อๆซะด้วย
ถ้าอย่างนั้นสตราฟก็เป็นเป้าหมายของคนที่ชื่อจินโดนั่น
รีบไปกันดีกว่า
นี่แบบนี้มันบุกรุกชัดๆเลยไม่ใช่เหรอ
แต่สตราฟอาจจะถูกขังอยู่ที่นี่ก็ได้นะคะ
อย่างที่ลือกันเลยฮะ ของสะสมมหาศาลขนาดนี้
อ๋อ เยอะแยะขนาดนี้จะเก็บไว้ทำอะไรเนี่ย พวกเธอมาทำอะไรกันน่ะ หรือว่าจะมาขโมยชินกิ พูดบ้าอะไรของเธอเนี่ยนั่นมันพวกเธอต่างหากแล้ว
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
เธอน่ะ คลาร่าที่แพ้ฉันตอนรอบแรกสินะ ฝังใจเจ็บเลยมาพานหาเรื่องหรือไงอะ
อย่ามาพูดบ้าๆนะ
พวกเราเนี่ยมาตามหาชินกิที่เป็นรุ่นสตราฟนะคะ เธอชื่อว่าฮินะค่ะ
ฮินะเหรอ เธอพูดถึงใครอยู่อะ เธอพอจะรู้บ้างหรือเปล่า
ฮินะ ทำไมฮินะโดนเรียกชื่อแล้วไม่โกรธเลยล่ะ
โรซ่า คนรู้จักของเธอเหรอ พวกเธอเป็นใครกันน่ะ
ไม่จริงอะฮินะ
เธอทักชินกิผิดตัวหรือเปล่า เธอคนนี้ชื่อโรซ่า ชินกิของ master ต่างหากล่ะ
อย่าบอกนะว่า reset ความทรงจำนะ
<laughs> งั้นเราไปกันดีกว่านะ อิริส ฝากช่วยกำจัดพวกหัวขโมยทีนะ
เดี๋ยวก่อน ผู้บุกรุกจะโดนลงโทษอย่างหนักโดย master จนกว่า master จะกลับมาอยู่นิ่งๆในนั้นไปก่อนนะ เอ้ยนั่นน่ะไม่ใช่ฮินะจริงๆเหรอ
Serial number ล่ะ
นี่ค่ะ ไม่ได้ค่ะหมายเลขไม่ตรงกันนะคะ
งั้นก็แปลว่าเป็นชิกิตัวอื่นจริงๆเหรอ
ไม่หรอกนั่นน่ะฮีนะต่างหาก
ฮะ
รู้ได้ยังไงคะ
ดูนี่สิ เห็นไหมแผลที่ได้จากตอนงานแข่งไง มันลบความทรงจำแล้วเปลี่ยน serial number ต่างหากล่ะ
ไม่จริงอะโหดร้าย
โถ่เอ้ยเอาเราออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
เปล่าประโยชน์ อาวุธของพวกเราเนี่ยทำอะไรไม่ได้หรอก มีแต่จะเสียพลังงานไปเปล่าๆ
ตอนนี้คงใกล้ถึงเวลากลับของมาสเตอร์แล้วสิ พร้อมกับเค้กวันเกิดเนอะ
ติดต่อมาสเตอร์ได้ไหม
สัญญาณถูกตัดขาดเลยติดต่อไม่ได้นะคะ
ไม่เป็นไร มันจะต้องมีหนทางแน่ค่ะ เพื่อจะช่วยฮินะ แล้วก็กลับบ้านไปจัดงานเลี้ยง
แต่ว่า พลังงานมัน
ไม่ไหวแล้ว เราเองก็ <laughs> เหมือนใกล้ถึงขีดจำกัดเต็มทีแล้วล่ะ
แล้วชินกิพวกนั้นเป็นใครกันนะ
ก็แค่ชินกิชั่วร้ายที่จะมาขโมยของสะสมชิ้นสำคัญของมาสเตอร์เท่านั้นล่ะ
คงไม่ต้องรอให้มาสเตอร์กลับมาแล้วล่ะ ยังไงก็เป็นแค่ชินกิคร่ำครึที่มีอยู่ดาดดื่น จับแยกชิ้นส่วนแล้วเก็บไว้ทำเป็นอะไหล่ก็พอ
ถ้าทางพลังงานจะหมดเกลี้ยงแล้วสินะ แบกพวกนี้ออกไปสิ ยะ เสร็จแล้วเหรอ ติดกับจนได้สินะ
พลังงานน่ะยังเหลืออีกเกินพอค่ะ
การแสดงระดับตุ๊กตาทองของพวกเราก็ไม่เบาเหมือนกันจริงไหมล่ะ ฮึบ
แพ้
ฮะ
ไม่ปล่อยให้หนีหรอกนะ แอน ตรงนี้พวกเราจัดการเองรีบไปหาฮินะเร็วเข้า
แต่ว่า
จังหวะนี้แหละรีบไปเร็วเข้า
ขอบคุณนะทุกคน
คู่ต่อสู้ของพวกเธอน่ะอยู่ทางนี้ค่ะ
จะแสดงให้ประจักษ์ไปเลยว่าฉันน่ะ ไม่ใช่หมาขี้แพ้อะ
ไม่เบานี่แคลร่า
พวกเราก็ไม่ยอมแพ้หรอกนะคะ
ฮินะ ฮินะ ฮินะ
ทำการกำจัด
เอ๊ะ
ผู้บุกรุกที่จะมาช่วงชิง สิ่งสำคัญของ master ต้องถูกกำจัด
เดี๋ยวสิ พอทีเถอะ ฮินะ นี่เธอ ลืมฉันไปแล้วเหรอ เธอเป็นชินกิของบ้านฉันไม่ใช่เหรอฮินะ เฮ้ย อ้า ฮินะพยายามนึกให้ออกสิฉันเองไงล่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่แค่ฉันนะ ทั้งไอเนส หรือเลเน่ ทุกคนก็มาที่นี่เพื่อช่วยฮินะแท้ๆ
ชื่อฉันคือโรเซ่ ชินกิของท่านจินโด
ไม่ใช่นะไม่ใช่ซะหน่อยนึกให้ออกสิฮินะ ฮินะ นึกให้ออกสิ เรากลับไปหา master ที่แท้จริงด้วยกันเถอะนะ วันนี้วันเกิดฮินะไง master รออยู่นะ ฮินะ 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 ขอร้องละ นึกให้ออกทีเถอะ ตอนที่อยู่กับ master แล้วก็ตอนที่อยู่กับพวกเรานะ ฮะ ฮินะ
พยายามไปก็แค่นั้นแหละ
ฮะ
ระบบทั้งหมดได้โดน reset ไปแล้ว จะมาดิ้นรนป่านนี้ความทรงจำก็ไม่กลับมาแล้ว
ขอร้องล่ะคืนฮินะให้เราเถอะ ขอร้อง
ตัดใจได้แล้วละมั้ง ชื่อของเธอคือโรซา ชินกิของ master ของฉันต่างหาก ไม่ใช่ชินกิชื่อฮินะที่เชยสิ้นดีแบบนั้นหรอก อย่ามา เรียกฉันด้วยชื่อนั้น คนที่เรียกชื่อนั้นได้ มีแค่ master
ฮินะ
อ๋อ
ฮินะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ฉันไม่ยอมให้เธอกลับไปได้หรอก
ฮะ ฮินะ
ไม่ต้องห่วงแล้ว คราวนี้ฉันจะปกป้องแอนเองนะ จะสู้กับฉันเหรอ นั่นแหละที่ปรารถนาเลย เธอไม่มีทางชนะฉันหรอก เธอสู้ไปเพื่ออะไรล่ะ ทุกสิ่งที่ทำไปเพื่อ master เท่านั้น เพื่อ master ที่ใช้ลูกไม้ต่ำช้าเพราะแค่ต้องการได้ฉันมาครอบครองพันนั้นน่ะเหรอ หุบปากซะ ฉันไม่สนหรอกนะว่าจะเป็นชินกิหายากมาจากไหนแต่ฉันจะถลุงให้ยืนไม่ได้อีกเลยคอยดู ร่างกายนั่นน่ะ เฮ้ย ฉันจะสับมันให้แหลกเลย master จะได้ไม่ต้องไขว่คว้า ชินกิอย่างเธออีกเป็นครั้งที่สอง
ฮินะ ใช้อุปกรณ์ ของฉันสิ
ยาย ยาย ยาย
ฮินะ
ฮินะ ความทรงจำกลับมาแล้วสินะฮินะ
พวกเรากลับกันเถอะ ไปหา master ของเรา
คนมาช้าจังเลย เป็นอะไรไปล่ะเนี่ย
มาสเตอร์
อ๋อ แอน ไอเนส เลเน่ ฮินะ
ขอโทษที่ทำให้เป็นห่วงนะคะ master แต่ไม่เป็นไรแล้วล่ะค่ะ มาสเตอร์
โอ้ เกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย ถามจริง ฮะ
นี่มัน ฮะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
มาสเตอร์
ขอโทษนะคะ master แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพวกเราก็ยังเป็นชินกิของ master ฉันจะรอคุณตลอดไปค่ะ
อ้าวถ้าอย่างนั้นก็ขอเริ่มใหม่นะ จะขอเริ่มปาร์ตี้วันเกิดของฮินะค่ะ
1 2 3
ยินดีด้วยนะฮินะ
เยลลี่เชื้อเพลิงฟรีนี่อร่อยจัง
ขอเพิ่มหน่อยสิ
พวกเธอน่ะจะดื่มก็ไม่ว่าหรอกนะ แค่ของขวัญน่ะหัดเตรียมมาบ้างสิยะ
หนวกหูชะมัดเลยคนที่ไม่ยอมเอาโซบะมาให้ตอนย้ายบ้านน่ะอย่ามาหวังของขวัญหน่อยเลย
เฮ้ย
ยังจะพูดเรื่องนี้อีกเหรอ
แต่ว่าทำไมความทรงจำของฮินะที่น่าจะหายไปแล้วถึงกลับคืนมาล่ะคะ
นั่นน่ะสิ เป็นบั๊กของระบบประมวลผลหรือเปล่าก็ไม่รู้สินะ
เรื่องนั้นน่ะต้องเป็นเพราะพลังแห่งความรักของ master อยู่แล้วล่ะค่ะ
น่าจะเป็นอะไรก็ช่างมันเถอะ ขอแค่ว่ากลับมาเป็นทุกๆวันที่คุ้นเคยก็พอแล้ว
ขอบคุณนะคะ master ยังไง master ของฉัน มีแค่ master จริงๆ
君の瞳に映った僕は少し間抜けな顔してる。風より優しく雲よりまっすぐ君を守りたくて迷い込んだ森の中で輝く四つ葉のクローバー見つけたみたいに太陽が知らせてる。二つの星が織りなすこの奇跡、傷ついても10年先も君といれる、そんな未来に向かって僕らは歩いてく。見逃さないで太陽のサイン。
ดีจริงๆเลยค่ะที่ทุกคนปลอดภัย
ความทรงจำของฮีนาก็กลับมาแล้วด้วย
ได้พูดในตัวอย่างตอนต่อไปตามปกติแล้วด้วย
นั่นน่ะเหรอเรื่องดีของเธอ
<laughs> เรื่องราวในตอนต่อไปเป็นเรื่องดีๆของคุณฮีนากับพวกเราด้วยล่ะค่ะ
บริษัทฟรอนต์ไลน์ที่มีระบบเช็คบำรุงตามวาระด้วยเหรอ
ต้องดื่มเชื้อเพลิงแบเรียม และก็โดนจับหมุนติ้วๆ หรือไม่ก็โดนคุณชินกิพยาบาลแสนเซ็กซี่มาตรวจร่างกายลำบากน่าดูเลยนะ
นั่นน่ะแน่ใจนะว่าเป็นเรื่องดี
ตอนต่อไปของบุโซชินกิ
It's a dream.